จ้าเอ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่มายูนะคะ แล้วก็พี่เชอร์และกันชานะคะ วันนี้เรามีภารกิจนอกบ้านนะคะ เราจะพาลูกแฝดเที่ยวห้างแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราเบื่อมากนะคะเราก็เลยมาซื้อของนะคะ นิดหน่อยนะคะ ก็เลยพามาเที่ยวกันนี่นะคะ ตอนนี้ก็ใส่เป้เรียบร้อยนะคะวันนี้ เดี๋ยวยังไงจะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ทุกคนพร้อมยังคะ พร้อมยังคะลูก เรากำลังจะไปเที่ยวเซ็นทรัลกันนะเห็นไหมล่ะเลยมีความดีดนะคะ มีความดีดไปค่ะทุกคนลุยค่ะ ลุยค่ะไป กลัวหายใจไม่ออกนะคะ ใช่ค่ะตอนนี้กลัวหายใจไม่ออกก็เลยได้ถอดออกให้นะคะ ตอนนี้ร่าเริงมากนะคะพี่เธอชอบไหมคะพี่เธอชอบไหมคะ น้องชายชอบไหม น้องชายชอบไหมคะใช่ มีความร่าเริงมากนะคะเด็กๆนะคะเป็นไงคะได้มองนั่นมองนี่นะคะ จ้าเอ๋ เราก็ถึงแล้วนะคะ วันนี้นะคะมามีหิวมากนะคะ เซ็ตที่นั่งเรียบร้อยนะคะ มีความโวยวายเกิดขึ้นนะคะ การเลือกที่นั่งนะแม่ๆตอนนี้ถ้าเราเป็นลูกแฝดแล้วมีความโวยวายเกิดขึ้นเนี่ย เราควรจะนั่งในสุดลึกสุด นี่นะคะร้านเขาก็เราก็คืออยู่ลึกที่สุด เอาให้มันลึกที่สุดไปเลยแม่ ไม่งั้นมันจะรบกวนคนอื่นเขาอะเนาะตอนนี้ก็คือนี่นะคะก็นั่งพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ ตอนนี้ก็รออาหารไป หาที่เขามาเสิร์ฟอะไรก็จะมองนะคะก็นี่แหละการที่แบบไม่อยู่ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเนาะพอออกจากบ้านทีก็จะเหมือนคึกคักตื่นตาตื่นใจเพราะว่าเห็นผู้คนมากมายปกติก็จะแต่แม่ แล้วก็พกตัวหลอกล่อมาด้วยนะตอนนี้ก็ให้กันไปคนละ2เม็ดนะคะเพื่อที่จะฆ่าเวลาไปจะได้ไม่เสียงดังแม่จะได้ตักได้โอเคนะคะลูกแม่มานะคะเดี๋ยวนี้มานะคะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยนะคะทั้งแม่และลูกนะคะ ตอนนี้ก็จะให้ลองชิมแครอทนะคะ อันนี้ที่บ้านก็เคยให้ลองชิมดูบ้างแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้เราออกมาข้างนอกเราก็จะลองชิมดูนะว่าเป็นยังไงเนาะตอนนี้ก็ใส่นะคะผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยนะคะเด็กๆเป็นไงคะค่อยๆกินนะคะลูกค่อยๆเคี้ยวนะคะโอเค ค่อยๆนะโอเคไหม ค่อยๆเคี้ยวนะกินน้ำอยู่นี่นะแบบนี้จะให้กินน้ำนะถ้าบอกว่าหิวน้ำก็บอกนะ นะคะ พร้อมนะคะ ตอนนี้ก็ขอก่อนนะคะตอนนี้สลัดมาก่อนนะคะ เดี๋ยวรอสเต็กมาเนาะอ่ะกินเนาะหม่ำๆเนาะโอเคร้อนหรือเปล่า ไม่ได้เอาพัดลมมาเนาะ ไม่ร้อนลงเนาะ ค่อยๆนะคะอร่อยไหมคะ อร่อยเนาะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะตั้งกล้องให้น้องค่อยๆทานนะคะ ค่อยๆทานนะคะหนูก็มีเอาที่ตั้งมา เป็นไงคะ เป็นไงคะ เด็กๆกินแครอทค่ะโบ ใส่ชุดสีส้มก็ต้องกินแครอทเหรอคะลูกอ๋อมันจะต้องเข้าธีมเนาะอ๋อ ขอบคุณค่ะ วางตรงกลางได้หมดเลยค่ะ โอเคความรกของโต๊ะนะคะก็จะมากมายนะคะเป้อุ้มเอยกระเป๋าเอยอะไรนะคะสัมภาระหลายชิ้นนะคะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะเนี่ยแหมใช้แต่ อย่างนี่โอเค มาข้าวนะคะค่อยๆมานะคะอาหารก็ค่อยๆมา ขอขับมานะคะ มาครบถ้วนนะคะ โอ้อาหารแม่อาหารลูกคนละเรื่องค่ะ เปลมีแม่ค่ะไม่ได้กินนานมากค่ะตอนนี้คือหิวมากด้วยเดี๋ยวคงจะว้าไปทานนะคะอ้าวน้องชาไม่กินแล้วเหรอนี่ค่ะอยู่นี่ของชาอยู่นี่ไง ชาอยู่นี่ไงคะ ฮะ ไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อยเหรอคะเริ่มมีความหงุดหงิดแล้วค่ะหงุดหงิดแล้วค่ะ เวลาผ่านไป5 นาทีนะคะช่างแตกต่าง ช่างแตกต่างค่ะพี่เชิญนะคะองค์เครื่องทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะนั่นน้ำชาค่ะโอ้โหก้มหัวเริ่มโวยวายแล้ว มามีให้มามาเอาไหมเงียบเงียบน้องชาเอารองเท้าออกแบบขาวมาให้ด้วย มิติใหม่มากลูกตู้เย็นมามีให้ เย็นมามีให้ มานี่มานี่ เราต้องรีบเอาอะไรปิดปาก ไม่ต้องกลัว มาแม่ ตอนนี้จะกินไม่หมดกัน เนาะ
เดี๋ยวน้ำขอยกไป
เดี๋ยวรอแม่
ลอง
น้องชาค่ะ เนาะ แหละ ใช่แค่นี้เพียงพอ ก็คือถ้าสมมติเวลาออกไปข้างนอกแบบด้านหน้าแบบนี้แม่ยูก็จะม้วนกับตัวนี้นะเพราะว่าเหมือนมันก็ง่ายดีก็แค่เปิดฝาแล้วก็ป้อนได้เลยเนาะคือในวันที่แบบรีบๆวิ่งๆเร็วๆเนี้ยก็ต้องไปดมเนาะ อันไหนชิมให้มาชากินเพราะว่าไม่งั้นอะแป๊บนึงก็จะรอแล้วอะ แม่ไปป้อนกันนะแม่ ชัดค่ะ ความแสบของเจ้าคนนี้นะคะใครคะ น้องชาค่ะ ไม่อย่างนั้นค่ะทั้งที่มีนี่ก็แบบให้เยอะสองรอบแล้วนะเนี่ยที่บ้านก่อนหรอคะพี่จะได้แบบไม่ท้อออกมาแล้วไม่ต้องมานั่งเช็ดอะไรอย่างนี้นะคะโชคดีนะคะเราก็มีห้องน้ำคนพิการนะคะที่จะช่วยแม่และน้องชาให้รอดพ้นจากวิกฤตที่ได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงต้องไปเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ ให้น้องชาก่อนเนาะไม่รู้จะล้างก้นเลยดีไหมหรือจะยังไงดีเดี๋ยวลองดูก่อนค่ะอ๋อแต่จริงๆอันนี้นะแม่ๆตัวนี้นะคะที่เขาเอาไว้สามารถเปลี่ยนแพมเพิร์สนะเวลาเรามาห้างมาอะไรแล้วก็คอยหาดูนะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะห้องน้ำคนพิการนะคะ จะมีตัวนี้เนาะหรือถ้าคุณแม่ไปห้างไหนเนาะที่เขามีเป็นเหมือนเป็นโซนเด็กอะมีโซนขายของเด็กโซนแบบเกี่ยวกับแบบแม่และเด็กอะไรเงี้ยค่ะตรงนั้นจะดีกว่านะแม่ๆเพราะว่าเหมือนมันก็เป็นโซนนั่งพักเป็นโซนให้นมเป็นโซนอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะน่าจะดีกว่าตรงนี้เนาะอันนี้แม่ก็มาเป็นเซ็นทรัลธรรมดานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะที่ห้องน้ำคนพิการเนาะไปเปลี่ยนเพิ่มน้องกันแล้วกันนะคะเดี๋ยว สบายตัวนะคะยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยนี่นะแม่มันจะมีอยู่แล้วเกิดขึ้นแน่ๆถ้าพามาเที่ยวห้างอะไรยังไงก็ต้องเกิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบเช็ดล้างทุกอย่างให้สะอาดที่สุดนะคะ ก็ล้างมือใช้เจลแอลกอฮอล์แบบว่าเต็มที่ไปนะคะ ก็สามารถแบบว่าล้างมือน้องแล้วกันเนาะล้างให้สะอาดนะเพราะเจลแอลกอฮอล์บางทีช่วงนี้เขาเอานิ้วเข้าปากบางทีเขาอาจจะเอาตัวเนี้ยเข้าปากได้นะเพราะฉะนั้นก็เก็บเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมล้างมือให้น้องแล้วก็แม่ไปค่ะแม่ใครที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ถ้ามากินซิสเตอร์นะคะอย่าลืมแลกนะคะน้ำแตงโมนะคะกำลังจะออกแล้วนะคะโกงไป10 นาทีต้องนั่งกินกันต่อแล้วตอนนี้ไล่กันคนละแก้วนะคะลูก ใช่ไหมคะ ใช่ ชอบไหมคะ เชิญน้ำแตงโมไหมคะลูกมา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 ไหมมามาแม่มามาไหมคะมามาไหมคะโอ้มีทั้งแตงโม นี่ต้องกินน้ำด้วยนะอ๋อ ก็น้ำผักน้ำผลไม้สดได้หมดนะคะชอบนะคะเย็นๆนะคะชอบเลยนะคะโอ้เยอะมากนะคะตอนนี้ ชอบเลยสภาพโต๊ะก็หนักหน่วงนะคะคนที่เก็บก็เป็นแม่เนี่ยนะคะ พร้อมยังคะ ใจ พี่เชอยิ้มให้มามีหน่อย พี่เชอเก่งมากนะคะอยู่นั่งเก้าอี้อย่างดีนะคะไม่ร้องงองแงเลยนะคะเราจะตบรางวัลให้พี่เชอนะคะกลับบ้านไปคนหนึ่งนะคะ ส่วนน้องชาขาซ่านะคะก็แสบมากนะคะอย่างที่เห็นนะคะเอาทุกสิ่งทุกอย่างออกจากร่างกายนะคะที่ใส่ให้นางไปแล้วก็ร้องงองแงด้วยนะคะส่วนพี่เชอเป็นไงพี่เชอ happy พี่เชอยิ้มหวานให้แบบนี้ก่อนพี่เชอยิ้มหวานให้แบบนี้ก่อนใช่ยิ้มหวาน เห็นตัวเองค่ะเห็นตัวเองเห็นตัวเองเหรอคะเห็นตัวเองไหมมาเที่ยวสนุกไหมเห็นคนเยอะๆสนุกไหมเอาไม่ทำร้ายตัวเองทำร้ายตัวเองนะรออีกคนนึงแสบแสบว่าเสร็จสิ้นนะคะคนนี้แสบมากค่ะน้องชาเป็นไงคะน้องชาต้องโดนทำโทษนะคะกลับบ้าน กลับบ้านต้องโดนทำโทษนะคะใครร้องอะไรมากมายนะใครเสียงดังยิ้มหวาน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 กันยิ้มหวานกัน
ออกสื่อแล้วแบว
ออก แต่มันรู้งานเลยมันออกสื่อแล้วมันแบวเว้ยไม่ต้องมาทำแบบหรอกจริงๆแสบตายเสียงใครดังๆ โอเคค่ะตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะคะภารกิจของเราวันนี้คือเราจะไปซื้อของให้เด็กๆกันนะคะก็คือทำอาหารนะที่ช็อปเนาะก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวจะอาจจะไปที่อื่นก่อนด้วยแวะๆไปเดี๋ยวติดตามกันค่ะ ลงมาเรื่อย ลงมาเรื่อยนะ ไปขู่พี่เขาทำไมไปขู่พี่เขาทำไมพี่เขาไม่ได้ทำอะไร โอ้โหดูนั่นดูนี่นะคะ ไม่ได้เห็นคนนะคะอยู่ในบ้าน ง่วงยังคะพี่เชอ ตอนนี้หน้าตาเริ่มง่วงแล้วนะคะเพราะแม่เข้าร้านนู้นออกร้านนี้นะคะแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ควรใช้เจ้อุ้มในการพาน้องมาห้างนะคะถ้าวัยน้ำหนักเกิน10 กิโลอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะแม่คือ <laughs> ถ้าสมมติว่าน้องๆคือตอนแรกเนี่ยที่จริงๆอ่ะแม่ตั้งใจจะเอาเป็นเป้เพราะว่ามันช่วงโควิดใช่ไหมล่ะช่วงโควิดแล้วก็ถ้าสมมติว่าน้องๆอ่ะใส่แมสอะมันก็จะเหมือนหายใจไม่ค่อยออกใช่ไหมแม่ก็เลยก็เลยเหมือนว่าอยากจะอุ้มเพื่อที่จะให้เหมือนเขาตัวติดเราแล้วไม่ต้องไกลไปเผื่อบางทีคนเดินไปเดินมาอ้าวแฝดเหรอคะแฝดเหรอคะแม่ get ไหมแม่ต้องแบบแม่ที่มีลูกแฝดนะคะจะต้องเตรียมใจนิดนึงคือเราไปไหนมาไหนก็จะเป็นจุดสังเกตนิดนึงยิ่งแบบแต่งตัวลูกเหมือนกันอย่างนี้ด้วยแล้ว เขาก็จะแบบเห็นแล้วเขาจะเฮ้ยแฝดหรือเปล่าแฝดหรือเปล่าซึ่งมันจะเป็นปกตินะเราก็เป็นแบบไปแบบไปนั่นเขาไม่ได้เราก็ต้อง nice ใช่ไหมแม่เราก็จะเป็นแม่ที่ nice แต่ก็แบบใช่ค่ะแฝดค่ะแฝดแท้ค่ะตรงนี้นะมันก็จะมีการหยุดพบปะพูดคุยเห็นหมีไหมลูก เห็นหมีไหมคะพี่ชายพี่ชายเห็นหมีไหมลูกเฮ้ยเห็นหมีไหม หมีอะไรอ่ะเฮ้ยเห็นหมีไหม มีปลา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  เห็นไหมคะ เห็นไหมออกมานอกบ้านก็จะให้เห็นเด็กน้องๆเขาได้ดูนั่นดูนี่เนาะนี่นะคะ เป็นช่วงปลามีปลาไหมมันไม่เห็นปลาอ๋อมันมีปลาอยู่เล็กๆอยู่นะคะมีปลาเล็กๆน้อยๆอยู่พี่เห็นปลาไหมเนี่ยเห็นไหมอยู่นู่นอยู่นู่นไม่มีใครมาหาเราเลยอ่ะมีมือด้วยเขาอยู่ตรงนู้นกันอ่ะ ไอ้ป้าเห็นปลาไหมปลา หลังจากที่เหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะคะแม่ตอนนี้ก็มีการพักให้ได้อีกรอบหนึ่งปกติเวลานี้เป็นเวลานอนที่ช่วงบ่ายนะคะตอนนี้แม่ก็พาออกมาเที่ยวนะคะตอนนี้ก็เหนื่อยมากพี่เชอก็น่าจะหลับในเร็วๆนี้นะคะก็เลยเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะนั่งพักผ่อนกันที่นี่นะคะ สภาพตัวแสบจริงเลย โอ้ นะ ส่วนน้องคนนี้ แครอทอยู่ค่ะ ตัวแสบค่ะคนนี้ใช้พลังไปเยอะ ให้นายนอนหน่อยนะคะ เราก็คือตัวนี้เหรอคะลูกคึกไหมคะคึกไหม โอ้โหแล้วเราก็ถึงแล้วนะคะ ตั้งใจจะมาท็อปตั้งแต่เช้านะคะ <laughs> ตั้งแต่มาก็ตั้งใจจะมาท็อปนะคะแต่ไงก็จะถึงนะ <laughs> ตอนนี้ก็เกือบจะ5 โมงกันแล้วนะคะ ถึงแล้ว ไปค่ะเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันนะคะ พารากอนนะคะ นี่ไม่คือลาล่าไหม ลาล่า คุยอะไร ตาเรียกเหมือนเดียว ตาเรียกเหมือนเดียว ตา ตาตา ตาไปซื้ออะไรมาตาได้อะไรตาได้อะไรไหมโอ้โหเดินบนไปที่เรา โอ้โหดูขาแข่งใจแบ่งมา เพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอพี่เราเพิ่งตื่นนะเหรอฮะ พี่เพิ่งตื่นนะเหรอ ทำไมนั่งนอนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวมาดูที่ซ้อนกันอยู่ใช่ไหมคะ